จะต้องถือเอง แล้วเวลากลับมาถึงที่เขาจะเก็บบัตรนะครับ คนไหนบัตรหายซื้อใหม่นะ
บัตรอันนี้เป็นบัตรขึ้นรถถ้าเขาจะตรวจตอนขึ้นรถจะต้องมีทุกคนถ้าไม่มีก็จะมาซื้อใหม่ แล้วก็ถือเอาไว้ เพราะว่าพอเราต่อจากชุดไปชุด
ฟังฟังครับฟัง
ต่อดูบัตรด้วย เพราะนั้นบัตรอันนี้ห้ามหายเลยนะเพราะเราต่อชุดเขาจะดูบัตรเราตลอด จะทำหายได้แต่เมื่อเราลงมาแล้ว
ตอนขึ้นนี่เขาไม่เก็บนะครับตอนลงแล้วนะมาถึงจุดตรงนี้เขาจะเก็บบัตร
อันนี้เขาเรียกบัตรขึ้นรถนะลูกเดี๋ยวบัตรผ่านประตูจะซื้ออีกทีนึงเขาจะตรวจทุกระยะ
ตอนนี้เราให้เข้าแถวรอปั๊บรอเจ้าหน้าที่เขามาขายบัตรผ่านประตู
บัตรบัตรขึ้นรถนี่อย่าให้หายนะลูกเพราะว่าเขาจะตรวจสอบทุกระยะ
แล้วเราจะซื้อบัตรผ่านประตูแล้วก็มีรถคอยจอดอยู่
พอเราลงมาแล้วจึงให้บัตรได้นะ
เพราะฉะนั้นลูกหลานใครที่มันหลงอยู่ส้วมอยู่อะไรก็มองดู
เอาใส่กระเป๋าไว้เลยไม่ต้องถือ
ตุ้มตุ้มแจกบัตรเด็กถูกครับ
ผู้ปกครองก็เข้าแถวด้วยนะครับเพื่อความสะดวก
ตุ้มแจกบัตรเด็ก ช่วยกันแจกบัตรเด็กแล้วคำศัพท์ว่ายาให้หาย อันนี้บัตรผู้ใหญ่ บัตรผู้ใหญ่ก็ห้ามหายเขาบอกว่าถือไปถือค่ะ
ตุ้มจะมาทางไหนเราจะแจกทุกคน
อันนี้อันนี้บัตรบัตรเราเฉยๆบัตรผ่านประตูยังไม่ได้ซื้อ
ลูกเต้าใครที่มีสองสามแล้วก็จับกันเลย
แต่ตอนนี้มันเป็นอุทยานไง
ห้ามหายได้แล้วใส่กระเป๋าไว้เลย
อันนี้ของท่าน
ใครหายไม่ได้กลับบ้านแล้วกัน
ผมวิ่งลัดไปนี่เลยเลยครับ
หายกูจะขายต่อจากยี่สิบขายเป็นห้าสิบ
ถ้าทำหายครูจะเอามาขายต่อ
ถ้าหาย ถ้าหายต้องซื้อใหม่นะครับ
ขึ้นรถได้ไม่เป็นไร
กูครับถ้าหายต้องซื้อใหม่นะครับ
หายซื้อใหม่เดี๋ยวครับ
คุณครูอีกด้วย
โง่ตังค์เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวครับใจเย็น